อะไรที่เป็นพี่หันก็ตลก
อืม
ซ้อม dialogue ก่อนเดี๋ยวไปซ้อม dialogue ก่อน
เดี๋ยวลืม
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
ฮัลโหล
บอกเลยว่าซีนนี้ dialogue แน่นมาก
พูดว่าอะไรมั่ง
ไม่มีพูดค่ะ
ซ้อมมาทั้งคืน
ไม่ได้พูด แต่ว่าจะบอกว่า
นี่เขาเพิ่มแล้วนะเพิ่มยาวมากเลยนะ เพิ่มยาวมากเลย
ซ้อมมาทั้งคืนแล้วใช่ไหม
ใช่ซ้อมมาแบบซ้อมมาเพื่อแบบยืนนิ่งๆอ่ะเออยืนนิ่งๆเฉยๆแต่ว่าจะบอกว่าสามวันคิวถ่ายสามวันพูดเยอะทุกซีนแต่แบบซีนนี้ขอว่างบ้างเถอะ
นี่ อ๋อให้นิดนึง
ให้มา
เราไม่ว่าจะพูดเยอะพูดน้อยเราก็เต็มที่หมด
ใช่ค่ะเราเต็มที่หมดจริงแบบพูดอะไรอ่ะนี่นะคะเป็นเมนูหอคอยแม่หญิงชั้นบนสุดเป็นม้าห่อกับกุ้งพันอ้อยเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยชั้นถัดมาเป็นไก่ห่อใบเตยพอดีคำปิดท้ายด้วยแตงโมปลาแห้งของกินคลายร้อน
เป๊ะมากค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
เชฟคะ
ครับ
นี่นี่ทำอะไรอยู่คะเนี่ยเชฟ
กำลังวางแผนหักหลัง
หักหลัง
ฟ้าใสอยู่เป็นคนดีเป็นคนดีเรื่องนี้เป็นคนดีมาก
โดนแน่ แล้วซีนซีนนี้เราทำอะไรบ้างอะ
เฮ้ยนี่ท่องมาจากบ้านเลยนะเมื่อกี้เมื่อกี้นางเอกเขาพูดใช่ไหมว่าเขาท่องมาจากบ้าน
นางเอกก็ท่องมาเหมือนกันนะ บทเขาก็เป๊ะ
บทบทเขายาวมากเลยนะ
อืม แล้วเราล่ะ
นี่ยาวกว่าอีก
จริงปะเนี่ย
อืมนี่เลยพอเข้าฉากปั๊บซีนที่ต้องพูดเขาพูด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 กันเชฟทำหน้าที่
เราต้องทำหน้ายังไง acting แบบอารมณ์
แค่เนี้ยแค่เนี้ย
นิ่ง ๆ ด้วย
อืม
อือหืออันซ้อมยากกว่านางเอกเมื่อกี้อีกนะ
ยากกว่าต้องใช้ inner ออกมาจากภายใน
เขาจะได้รู้ว่าข้างในเราคิดอะไร
ถูกต้องถูกต้อง
อื้อหือ
เหรอ
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่สิ
เจอแน่
เจอแน่ครับอากาศดีมากด้วยช่วงเนี้ยดีไม่ตาย <laughs> โอ้ย
ร้อน
สู้ครับ
สู้ครับ
ใช้งานได้อยู่
เชฟคะ
โอเคว่าไงคะ
เอาลุกขึ้นใส่ชุดหน่อยเชฟฮะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้ได้เป็นเชฟเต็มตัวแล้วนี่จากที่เป็นผู้ช่วยอ่ะ
ยัง เนี่ยเป็นผู้ช่วย
อ่ะผู้ช่วยแต่งอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นผู้ช่วยที่เหมือนกับเป็น
เชฟ
เชฟ
แต่เรามีฝีมืออยู่แล้วไม่เป็นไรมีฝีมือ
มีฝีมือแต่ทำอร่อยหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ย
ฝีมือก็มีนะคะ
แสดงโอ้โอ้
ซ้อม dialogue ก่อนเดี๋ยวไปซ้อม dialogue ก่อน
เดี๋ยวลืม
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
อ่าตามอยู่ใช่ไหม อ่านี่นะ ย้ำเบาๆ บอก อยู่
อือหืออย่างกับมืออาชีพ
อืมถ้าฝีมือขนาดเนี้ย ผมก็พักได้แล้วสิ
ไปพวกเราเสิร์ฟกันดีกว่า
เอ้า อะไรวะปกติไม่เห็นจะกระตือรือร้นแบบนี้เลย
ที่ศรีราชามาก
จานหาเหลี่ยมหน่อย
รู้เลยว่าจะแบบนี้
ส้มซ้ายตัวส้มซ้ายตัว and action
อื้อหือ อย่างกับมืออาชีพ
ถ้าฝีมือขนาดเนี้ยเราก็ตกงานแล้วดิ
ไปเอาไปเสิร์ฟกันดีกว่า
เนียบมากเลยนะเลโก้ เดี๋ยวฉันเอาเสิร์ฟให้ไป เดี๋ยวฉันเอาเสิร์ฟ เอ้า อะไรวะ ปกติไม่เห็นจะกระตือรือร้นแบบนี้เลย
งั้นเดี๋ยวฉันไปเสิร์ฟกัน
อ่ะ finish ท้ายนะครับทุกคนมองตามอาทิตย์ไปนะอาทิตย์ยกไปแล้ว and
อ๋อ
action
โอเคแป๊บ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 เดียวกล้องสองอะไรเดียวกล้องหนึ่ง
เอา ยิ้มอะไรกัน ไม่มีงานทำเหรอ ไปทำงาน ไป
ปกติไม่เห็นจะกระตือรือร้นแบบนี้เลย
เอา ยิ้มอะไรกัน ไม่มีงานทำเหรอ ไป ทำงาน
ตลกอ่ะ พี่หันตลกอ่ะอะไรที่เป็นพี่หันก็ตลก
อืม ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้
เอาจริงปะเวลาใส่หัวแบบเนี้ยเวลาเดินอ่ะเวลาเดินผ่าน
เขาถามพี่ว่าทำอะไร ทำไมเราจะต้องแบบคุมกำเนิดพี่ตลอดเลยพี่พูดอะไรบ้างได้ไหม
เออ
ขอโทษ
พี่อ่านไม่ได้ตอบนะเมื่อกี้
พูดสิ
เรื่องเนี้ยอันอยากรู้ว่าอันน่ะคืออาชีพอะไรบ้าง
เออทำหลายอย่าง
ทำทุกอย่างจริงๆขายข้าว
มีอะไรบ้าง
บู๊ ช่วยเหลือมาเป็นเด็กเสิร์ฟด้วย เป็นทุกอย่างจริง
เป็นทุกอย่างให้ใครเนี่ยให้ฟ้าใสแน่ๆเลย
ให้ใคร
ไม่ใช่ให้เธอ
ให้ตัวเอง
ให้ตัวเอง
แล้วดูแล้วดูแล้วดูเชฟข้างหลังเนี่ยคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้รู้ยังไม่รู้
ใช่
มันไส้
ในละครน่ะผมมารุนแรงกับเขา ชีวิตจริงเนี่ยเขารุนแรงกับผม จิกกัดตลอดยังเดินตัดหน้าอีกเดี๋ยวตีเลย ยังไงยังไงเราอะ
ก็ไม่ยังไงค่ะเป็นคนดีทั้งในชีวิตจริงและในละคร
โอ้โห
สี เจ บี พี